When you're close, the tears melt.
ดาวสวยเนาะที่รัก อ๋อที่รักจ๊ะดาวอะไรเด่นที่สุด ดาวเหนือ ผิดดาวซิริอุส
ยากอ่ะ
ดาวอะไรสวยที่สุด
ดาวลูกไก่
ผิดดาวมหาลัย ดาวอะไรผ่อนน้อย
อะไรอ่ะ
ดาวเยอะ
บ้านั่นมันดาวบ้านดาวรถ
และดาวอะไรหอมที่สุด
ดาวอะไรอ่ะ
ดาวนี่
ดาวไหนนะ
ดาวนี่
ดาวไหนนะ
ดาวนี่ไง
ดาวไหนนะ
เออดาวนี่ไง
ไหนอ่ะ
ดาวนี่
เอาก็ถูกแล้วไง ดาวนี่ <laughs> ทำมาเป็นงงแหมเมื่อก่อนแยก็เคยรีวิวให้เห็นกันจะๆนะคะว่ากลิ่นเขาหอมหอมหอมติดทนนานมากจริงๆค่ะ แล้วก็เป็นแฟนดาวนี่มานานมากแล้ว เนื่องจากว่าสมัยก่อนเคยให้แม่บ้านไปซื้อมาใช้นะคะ แล้วก็ติดอกติดใจใช้มาจนทุกวันนี้เลยค่ะ จนกระทั่งวันนี้นะคะ แย้ขอมาอัปเดตนิดนึงค่ะ เพราะว่าตอนนี้ดาวนี่คอลเลกชันน้ำหอมสูตรอัปเกรดใหม่ด้วยหัวน้ำหอมที่เข้มข้นที่สุดทำให้เลเวลของความหอมความติดทนเนี่ยยิ่งติดทนนานขึ้นนานขึ้นนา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 นจริงๆ นานกว่าน้ำหอมเกรดพรีเมียมอีกนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าเกิดแย้มาพูดเฉยๆเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าแย้ได้เงินค่าจ้างนะคะ แต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งค่ะว่าแบรนด์เขาให้แย้มาใช้จริงๆ ด้วยความที่แย้เป็นแฟนพันธุ์แท้ดาวนี่ใช่ปะล่าสุดเมื่อวานเลยแย้ก็ได้ไปสระบุรีนะคะ แล้วก็ไปผจญภัยต่างๆ นานาปั่นจักรยานทำกิจกรรมกลางแจ้งล่องแก่งสารพัดเลยค่ะ แย้ก็เลยถือโอกาสค่ะซักผ้าและใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่คอลเลกชันน้ำหอมสูตรอัปเกรดใหม่นี้เลยค่ะอ่ะไปดูการทดลองของแย้กันค่ะ ตอนนี้แย้ก็ซักผ้าแล้วก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่คอลเลกชันน้ำหอมสูตรอัปเกรดใหม่ด้วยหัวน้ำหอมที่เข้มข้นที่สุดนะคะ เสร็จปุ๊บก็อบผ้าเสร็จนะคะ แย้ก็เตรียมไว้วันรุ่งขึ้นนี่ตอนเช้าก็ใส่ไปเลยถึงที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สระบุรีแล้วก็ใส่ทั้งวันจริงๆค่ะ แล้วก็ได้ไปปั่นจักรยาน อันนี้บอกเลยเหงื่อออกนะคะ แล้วก็ต้องนั่งรถกระบะจ้านั่งรถกระบะไปล่องกงล่องแก่งโอ้โหแล้วแบบคือกิจกรรม adventure มากเหงื่อทั้งตัวบอกเลย และมีกฎข้อห้ามวันนี้คือแย้ไม่ใช้น้ำหอมนะคะ ก็คือวันนี้ก็เลยไม่ได้ฉีดน้ำหอมค่ะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าความดุเด็ดเผ็ดมันของการผจญภัยดุเด็ดขนาดนี้ กลิ่นของเสื้อจะเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้ก็ถึงที่พักแล้วนะคะ เป็นการพิสูจน์ความหอมของดาวนี่อีกด้วย ทั้งเหงื่อทั้งน้ำคลองสารพัดกิจกรรมมากมายเลยนะคะ แล้วตอนนี้ค่ะ เสื้อแย้กางเกงแย้หอมเหมือนเดิมเลยหอมเหมือนเมื่อเช้าเลย ไม่ต้องใส่น้ำหอมเพิ่มเติมเลยนะคะ สุดยอดประหยัดค่าน้ำหอมไปได้เยอะ ต้องยอมเลยค่ะ กับดาวนี่คอลเลกชันน้ำหอมสูตรอัปเกรดใหม่ ด้วยหัวน้ำหอมเข้มข้นที่สุด เข้มข้นจริงๆอยู่นานมาก ไม่อยากจะถอดเลยแต่ไม่ไหวแล้วค่ะ ต้องอาบน้ำแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วค่ะ bye โอ้โห บอกเลยค่ะว่าวันนั้นน่ะนอกเหนือจากการทาเต่าแล้ว ไม่มีการโกงไม่มีการฉีดน้ำหอมใดๆทั้งสิ้น และเพื่อนคนรอบข้างก็บอกว่าหอมมาก ดีงามมากจริงๆแย้ก็บอกไปว่าใช้ดาวนี่สิคะอยากจะเชิญชวนแม่บ้านทั้งหลาย แม่บ้านสายสวยสายแย้นะคะต้องลองดูนะคะดาวนี่คอลเลกชันน้ำหอมสูตรอัปเกรดใหม่ด้วยหัวน้ำหอมที่เข้มข้นที่สุดบอกเลยว่า ดีงามพระราม8มากจริงๆ เข้มข้นแบบถึงพริกถึงขิงถึงลูกถึงคนใครมีสามีต้องให้สามีกินด่วนๆนะคะ <laughs> ล้อเล่นแหมให้เครื่องซักผ้ากินสิคะคุณรับประกันความหอมเลยนะคะดังนั้นพวกเราในฐานะที่เป็นแม่บ้านสวยๆนะคะเราก็ต้องไปทดสอบความหอมนี้ของดาวนี่คอลเลกชันน้ำหอมสูตรอัปเกรดใหม่ด้วยหัวน้ำหอมที่เข้มข้นที่สุดได้นะคะที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยจ้า หอมทุกรส หอมทุกกลิ่น หอมติดทนนาน